ฟิวเจอร์จำกัดค่ะ สวัสดีค่ะคุณฐิภา
ค่ะคุณขวัญเกลือสวัสดีค่ะ
ค่ะ ราคาทองคำเนี่ยปรับตัวเพิ่มขึ้นเพียงไม่กี่วันเองนะคะ แล้วก็กลับไปปรับตัวลดลงอีกแบบนี้เนี่ยเกิดจากแรงกดดันอะไรคะ
ค่ะในช่วง2วันที่ผ่านมาราคาทองคำถือว่ามีการย่อตัวลงมา
ค่ะ ค่ะ
ต่อเนื่องนะคะ โดยที่เมื่อคืนนี้เองก็หลุดแนวรับที่สำคัญที่ระดับ 1,580 เหรียญ US ดอลลาร์ต่อออนซ์นะคะ
ค่ะ
ดังนั้นหลังจากที่หลุดแนวรับที่สำคัญก็เกิดขายออกมา ตอนนี้เองเนี่ยก็ย่อตัวลงมาต่อเนื่องลงไปต่ำสุดเมื่อช่วงบ่ายวันนี้ที่ระดับ 1,551 เหรียญ US ดอลลาร์ต่อออนซ์ค่ะ
อืมค่ะ
ถึงแม้ว่าตอนนี้จะมีการดีดตัวขึ้นมาบ้าง แต่เรามองว่าโอกาสในการย่อต่อยังมีนะคะ โดยที่น่าจะขึ้นมาทดสอบแนวประมาณ 1,570 เหรียญ ก่อนที่จะลงย่อต่ออีกครั้งหนึ่ง
อืม ค่ะ
ซึ่งจุดสำคัญก็คือแนวรับที่ 1,550 เหรียญ ถ้าหลุดแนวรับต่อไปก็จะอยู่ 1,525 แล้วก็ 1,505 เหรียญ US ดอลลาร์ต่อทรอยออนซ์ค่ะ
อืม ค่ะ สาเหตุหลักๆนี่ยังคงอยู่ในเรื่องของกรีซใช่ไหมคะ
ก็สถานการณ์ของกรีซเองหรือว่าในเรื่องของราคาน้ำมันเองที่ปรับตัวลดลงนะคะ
ค่ะ ค่ะ
ก็เป็นสองปัจจัยที่ส่งผลกับการลงของราคาทองคำซึ่งคืนนี้เองเนี่ยเราอาจจะยังต้องติดตามผลการประชุมของสุดยอดผู้นำของทาง EU เองนะคะ ในเรื่องที่ต้องการจะ
อืมค่ะ
ออกพันธบัตรเพิ่มเติมนะคะ อาจจะต้องดูว่าสุดท้ายแล้วทั้งสองฝั่งเองไม่ว่าจะเป็นฝั่งเยอรมัน เองก็ตามนะคะ จะออกมาจะสามารถตกลงกันได้ไหม
ค่ะ
ซึ่งถ้าตกลงกันไม่ได้น่าจะยังยืดเยื้อต่อและน่าจะทำให้ยูโรมีโอกาสในการปรับตัวลดลง
อื
ราคาทองคำด้วยค่ะ
ม อืม ค่ะ ในมุมมองของคุณฐิภาเนี่ย คิดว่าความเสี่ยงของที่กรีซเนี่ยจะออกจากกลุ่มยูโรโซนเนี่ย คาดว่าจะมีผลต่อราคาทองคำไปเรื่อยๆไหมคะ
น่าจะส่งผลนะคะ แต่ว่ามองว่าถ้ากรีซเองหลุดจากออกจากยูโรโซนเองนะคะ
ค่ะ
น่าจะเป็นเรื่องใหญ่นะคะน่าจะส่งผลทำให้ราคาทองคำสามารถดีดตัวขึ้นมาอีกครั้งหนึ่งในฐานะของ
ค่ะ
safe haven ได้ แต่ถ้าสถานการณ์ยังไม่ได้แย่ไปกว่านี้นะคะ
อืม ค่ะ ค่ะ
ยังทรงๆอยู่หรือว่ายังไม่ได้ดีขึ้นมากเนี่ยเรามองว่าราคาทองคำเองก็ยังจะคงตามค่าเงินยูโรในส่วนนี้
อืมค่ะ
ซึ่งก็อาจจะต้องดูอีกครั้งหนึ่งว่าสุดท้ายแล้วทางกรีซจะมีนโยบายยังไง เพราะล่าสุดเองอดีตรัฐมนตรีของทางกรีซเองก็ออกมาพูดว่าอยากให้กรีซออกจากยูโร
ค่ะ
แต่ว่าถ้าเรามาดูฝั่งของผู้นำที่เป็น G8 เองหรือว่ากลุ่ม
ค่ะ
EU เองก็ตามก็ยังไม่ต้องการให้กรีซออกจากยูโรค่ะ
อืม ค่ะ และในส่วนของภาคธนาคารในสเปนล่ะคะที่จะมีการเพิ่มทุนนะคะ แบบนี้เนี่ยส่งผลต่อราคาทองคำบ้างไหมคะ
ค่ะ มีส่งผลเหมือนกันนะคะ
ค่ะ
ในเรื่องของความมั่นคงของฝั่งการเงินของทางฝั่งสเปนเองนะคะ
ค่ะ
ซึ่งที่ผ่านมาเนี่ยก็ดูแล้วไม่ค่อยแข็งแรงเท่าไหร่นักนะคะ จะเห็นได้จากการที่มีการโดน downgrade ออกมาด้วยเหมือนกันในฝั่งสเปนเองนะคะ อันนี้ก็จะกดดันในเรื่องของค่าเงินยูโรทำให้ค่าเงินยูโรเกิดการย่อตัวค่ะ
อืม ค่ะ แล้วถ้ามาทางฝั่งด้านเอเชียบ้างล่ะคะที่เป็น Fitch Rating เนี่ยค่ะ ปรับลดอันดับความน่าเชื่อถือของพันธบัตรญี่ปุ่นเนี่ยจะส่งผลไหมคะ
ตัวนี้น่าจะส่งผลกับราคาทองคำไม่มากนักนะคะ
ค่ะ
โดยรวมเนี่ยสิ่งที่ส่งผลกับราคาทองคำยังเป็น
ค่ะ
ถ้าฝั่งเอเชียเองเนี่ยอาจจะเป็นในประเทศจีนที่เป็นหลักที่จะส่งผลค่ะ
ค่ะ อื มค่ะ แล้วแบบนี้เนี่ยจะเห็นการฟื้นตัวของราคาทองคำบ้างไหมคะ
เรามอง ในการฟื้นตัวของราคาทองคำยังมี
ค่ะ
แต่ว่าน่าจะยังไม่ใช่เร็วๆนี้ในช่วงเร็วๆนี้ น่าจะยังอยู่ในกรอบอยู่โดยที่แนวรับเนี่ยอาจจะมีโอกาสได้เห็นลงไปแถวๆระดับประมาณ 500 เหรียญ US ดอลลาร์ต่อทรอยออนซ์นะคะ แล้วก็ส่วนแนวต้านด้านบนเนี่ยตอนนี้ถ้าเราดูเป็นกรอบใหญ่ก็จะอยู่ที่ระดับ
อืมค่ะ
1,580 เหรียญ US ต่อทรอยออนซ์ค่ะ
อืมค่ะสุดท้ายค่ะขอกลยุทธ์การลงทุนให้กับนักลงทุนหน่อยค่ะ
แนะนำนักลงทุนนะคะว่าถ้ามีการดีดตัวขึ้นมาอย่างในคืนนี้ที่บริเวณระดับประมาณ
ค่ะ
1,570 เหรียญแนะนำให้ขายทำกำไรไปก่อนเพราะว่าโอกาสการย่อตัวของราคาทองคำยังมีโดยที่
ค่ะ
จุดสุดท้ายของราคาทองคำเนี่ยในสำหรับก่อนสิ้นเดือนนี้นะคะ
ค่ะ
น่าจะไม่หลุดที่ระดับ 1,505 เหรียญ US ดอลลาร์ต่อทรอยออนซ์ค่ะ
อืมค่ะวันนี้ขอบพระคุณคุณฐิภามากนะคะ
สวัสดีค่ะ
ค่ะสวัสดีค่ะและทั้งหมดนี้ค่ะก็คือ